ยามาฮ่าฟินขี่ดีขี่นุ่ม ใครๆก็หลงรัก ออกรถที่รัตนเภสัชยานยนต์ โปรโมชั่นฟินทุกที่ฟรีทุกคน ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 ตุลาคม 2566 นี้ รับกระเป๋า backpack สุดเท่มูลค่า 699 บาท รับพัดลมแอรี่ 16 นิ้วมูลค่า 990 บาท รับตะกร้าหน้าและกันลายฟรี รับชุด gift set หมวกกันน็อกฟิน กระเป๋าและทะเบียนประกันพรบออกรถทุกคัน ไม่ต้องดาวน์แถมเงิน 10,000 บาท รับเต็มๆไม่มีหัก เอกสารไม่ยุ่งยากไม่ต้องมีคนค้ำ สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ยามาฮ่ารัตนเภสัชยานยนต์ทุกสาขา ทั่วจังหวัดเพชรบูรณ์
ความ แล้วก็ ท่านสมิท
วันที่ 28 ตุลาคม 2566 นายจิรพันธ์ ญาณเรือง ประธานสภาทนายความจังหวัดลำพูนกล่าวเปิดงานการสัมมนากฎหมายคดีอาญาทุจริต และประพฤติมิชอบ กฎหมายเกี่ยวกับการป้องกันและการปราบปรามการทุจริตสำหรับทนายความและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โดยในงานมีการบรรยายพิเศษโดยท่านณฤมล สัตยาประเสริฐ ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดลำพูน พร้อมด้วยว่าที่ร้อยตรีดรถวัลย์ยุราภรณ์อดีตนายกสภาทนายความปัจจุบันรองเลขาธิการเนติบัณฑิตยสภา นายกองตรีดรธนพลกองเจียง ที่ปรึกษานายกสภาทนายความ นายกสมาคมนิติศาสตร์มหาบัณฑิต มหาวิทยาลัยรามคำแหง พร้อมทั้งนายอนบศักดิ์สิริยดากุล ผู้พิพากษาและเลขานุการศาลยุติธรรมประจำภาค 6 บรรยายบทบาทของทนายความเกี่ยวกับการไต่สวน และชี้ข้อมูลของคณะกรรมการปปช โดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นายพิสิทธิ์พล ภานุรัตน์ วิทยากรผู้เชี่ยวชาญคดีอาญาทุจริต สภาทนายความบรรยายหัวข้อ การดำเนินการกระบวนการพิจารณาคดี ในศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบ ทางนี้จุดประสงค์ในการจัดงานในครั้งนี้เพื่อพัฒนาและเพิ่มพูนทักษะทั้งในเชิงทฤษฎีและเชิงปฏิบัติ ในเรื่องของกฎหมายเกี่ยวกับการป้องกันและการปราบปรามการทุจริต ให้แก่ทนายความและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ให้กับผู้มี